สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Sydney Gamer เหมือนเดิม วันนี้เราอยู่กับเกม Valorant นะครับ ก็คือเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งออกมาเนาะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เราจะมาสอนตัวละครในเกม Valorant นะครับ ที่หลายคนไม่ค่อยเล่นกัน นั่นก็คือตัว Sova นั่นเองนะครับ ตัวที่เป็นใช้ธนูเนาะ ถ้าใครเห็นสังเกตผ่านๆนะครับ ตัวนี้จะใช้ skill เป็นธนูในการเล่นนะครับผม เป็นตัวที่เวลากดเล่นอ่ะไม่ค่อยมีใครเล่นครับ ผมก็จะมาสอนการเล่นตัวนี้ละกันว่ามันมีการเล่นที่โกงนะครับ โกงพอสมควรเลยแหละ แต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกัน ก็จะมีวิธีการเล่นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เจอห้องแล้วนะครับ ทีมเราก็มี Jett Cypher Viper แล้วก็ Reyna นะครับ แต่ละตัวก็เป็นแนวแบบบู๊ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะเป็นเหมือนประมาณตัว support เอาไว้พ่นแก๊ส เอ้ยพ่นแก๊สอะไรล่ะ เอาไว้แบบปล่อยธนูไปสำรวจนะครับ ว่าอีกฝั่งได้บุกมาทางนั้นหรือเปล่า หรือว่าเคลื่อนทัพไปทางไหนนะครับ ตัวผมจะเป็นตัวที่คอยจับจุดของตัวอีกฝั่งได้ดีนะครับผม แล้วก็มีตัวแก๊สด้วยครับทีมผม อันนี้จะเป็นเหมือนตัวป่วนมากกว่านะ เพราะว่าเขาจะมี smoke มีอะไร ในการเล่นตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ซื้อพวกปืนแรงๆนะครับ เราจะยังไม่เล่นปืนแรงๆ แต่เราจะเน้น support ทีมนะครับในการเล่นตัวนี้ ทุกอย่างในการเล่นตัวนี้ครับจะเป็นการเน้น support ทีมซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็อย่างแรกก็ซื้อเกราะครับผม ซื้อเกราะแล้วก็ซื้อแค่โดรนนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น skill หนึ่งแล้วกันเนาะของตัวนี้ให้เราทำการซื้อเลยครับผม ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาท แล้วก็ซื้อเกราะ เราก็จะเหลือตังค์หนึ่งร้อย บาทพอดีครับ ก็คือซื้ออะไรไม่ได้แล้วนั่นเอง นี่วิธีใช้ก็คือเราจะบุกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราพอ ใกล้จุดใน
Take flight.
bomb เนี่ยเราก็ปล่อยโดรนเข้าไปครับ สำรวจว่าศัตรูอยู่ทางไหนนั่นเอง
Spike, come B.
พอเราไม่เจอศัตรูแล้วเนี่ยเราก็ บุกเข้าไปเลยครับ
Revealing area.
Uh, come B.
เมื่อกี้ผมใช้ skill ธนูนะครับ เป็นการ สำรวจศัตรู
One enemy remaining.
Spike planted.
Flawless.
เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ <laughs> จบนี่คือผมไม่ได้ทำอะไรซะส่วนใหญ่นะ ทีมผมทำอย่างเดียวเลย นั่นแหละครับ ก็สังเกตตะกี้นะ ก็คือการปล่อยโดรนเข้าไปก่อนนั่นเอง เพื่อเป็นการสำรวจว่ามีศัตรูในนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือของ skill หนึ่งนี่แหละ skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill ที่เอาไว้แบกเลยนะครับของตัวนี้ ต่อไปเรามาที่ skill สามกันบ้างนะครับ ก็คือนี่ธนู สามารถปรับระดับได้สองระดับนะครับ ระดับแรกก็คือเด้งหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ยิงปุ๊บมันจะเด้งบุก C เนาะ เราก็ ยิงสำรวจเข้าไปก่อนครับ
Revealing area.
ธนู
Found them.
อ่า มีข้างในสามตัวนะครับ สังเกตตะกี้ เราก็หยิบธนูนี้ครับ ธนูนี้เป็นธนูระเบิดนะครับ ยิงไปแล้วจะโดน damage ได้
Shock dart.
เราก็ยิง
I have the spike.
ยิงเช็คไปก่อนนะครับ
Deploying drone.
เสร็จแล้วก็ปล่อยโดรนเหมือนเดิม สำรวจศัตรู
I see.
มีข้างในสองตัวนะครับตะกี้ สวยครับ อีกตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
สวยครับ สวยครับผม ผมรู้สึกว่าตานี้ ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นครับ เป็นการยิง skill เช็คทางแต่ละทางเนาะ แต่ว่าทีมผมค่อนข้างที่จะบุกเร็วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อธิบาย skill แบบละเอียดเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูอีกรอบนะครับ ตานี้เพื่อนผมจะไป A นะครับผม ไป ไป A กัน พยายามสังเกตเอาเองแล้วกันนะครับ ในการใช้ skill เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเร็วเนาะเกม นี้การตัดสินใจอะไรจะเร็วนิดหนึ่งนะครับ
Eyes up.
ด่านนี้บุก A นี้เราควรจะถือปืนไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเขา smoke ปิดเนี่ยเราก็ปล่อยโดรนเช็คไปครับ
Deploying drone.
โอเค อ่า แล้วก็โดรนเนี่ยสามารถที่ จะ
Spike drop.
ยิงได้นะครับ เมื่อ ยิงใส่ศัตรูโดรนเนี่ย
I have the spike.
มันจะทำการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำการสแกนศัตรูนะ ครับผม
Revealing area.
อ่า อยู่ข้างในตัวหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวเรา โยกกลับแป๊บหนึ่งโอเคครับ
Last player standing.
ทีมเราตายหมดแล้ว สถานการณ์เวลาทีมตายหมดเนี่ย พยายาม พยายามย่องบ่อยๆนะครับ อย่าเดินเยอะ ผมไม่น่ารอดละ <laughs> สวยครับ จะเป็นตัวประมาณนี้แหละครับ เวลาเราโดน smoke ปิดอะไรเงี้ย ให้เราทำการยิงท่าหนึ่งเข้าไปก็ได้นะครับ มันจะเป็นการสแกนศัตรูบริเวณรอบของสนามห้องนั้นครับผม ซึ่งเป็นตัวที่โอเคเลยแหละ อ่า เดี๋ยวผมอธิบายท่านี้ใหม่นะครับ ท่าสอง ท่าสองนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับการเป็น เอ่อ support เลยนะครับ มันเป็นเหมือนปืนระเบิดอะ เป็นเหมือนการปาระเบิดเข้าไปแล้วจะเกิดกระแสไฟฟ้าช็อตศัตรูนะครับ แต่นี้จะเป็นการยิงธนูแทนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรายิงธนูเช็คเข้าไปใน bomb C นะครับ
Revealing area. Found them.
อ่า เจอตัวหนึ่งนะครับ เหมือนเดิม เสร็จแล้วพอเราเริ่ม ใกล้
Take flight.
ใกล้จุดวาง C เนี่ย เราก็ปล่อยโดรนเข้าไปครับ อ่า ผมยิงโดนศัตรูด้วย เห็นไหมครับ
Tug.
ผมยิงทะลุตายเลย เพราะว่าผมสแกนเขาโดนเนาะ มันจะทำให้การเล่นง่ายขึ้นครับ ถ้าเราใช้พวกแบบสแกนศัตรูเป็นเนาะ ก็แตกหมดนะครับ <laughs> โอเค มาเป็นฝ่ายรับแล้วนะครับ รอบนี้ ฝ่ายรับก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเราจะเช็คได้หมดเลยว่ามันจะมาทางไหนเนาะ ผมแนะนำนะ ใครเล่นด่านนี้พยายามมา A สองคนนะครับ เพราะว่าอยู่คนเดียวเหมือนผมเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ไหวนะครับ มันต้องดูกลางคนเดียวพอครับ แบบนี้
Revealing area.
โอเค ผม skill พลาดนะครับ <laughs> skill ติดขอบอย่างนี้มันจะสแกนศัตรูไม่ได้นะครับ เพราะว่า skill ผมมันสแกนทะลุกำแพงไม่ได้เนาะ มันจะสแกนได้แค่แบบบริเวณห้องอะไรอย่างงี้นะครับ
Deploying drone.
โอเค ใน bomb นะครับ
Right here.
ใน bomb สองตัว
Revealing area.
One enemy remaining.
No one escapes my sight.
ต้องพยายามเล่นช้าๆครับเล่นตัวนี้ เพราะว่า skill ค่อนข้างจะได้เปรียบในเรื่องของการเปิดจุดศัตรูเนาะพยายามเน้นเปิดจุดศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับเล่นตัวนี้จะมีประโยชน์กับทีมมาก โดยเฉพาะ skill โดรนนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำเกมเลยครับแล้วก็ท่าสามเวลาเล่นโดรนพยายามยิงให้โดนศัตรูนะครับมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียจังหวะไปได้พักหนึ่งเลยครับ
Come into the unknown. Revealing area.
โอ้โหยิงติดอีกแล้วไม่ถูกนะครับผมต้องยิงให้ผ่านห้องเนี้ยมันจะสแกนศัตรูได้ว่าจะบุกมาหรือเปล่า
Take flight.
รู้สึกว่าจะไปกลางนะครับอีกทีมนะครับมันจะมีเป้าก็คือควบคุมด้วยเมาส์นะครับใช้เมาส์ควบคุมในการเล็ง
One enemy remaining. Flawless.
สวยครับ
We all did. Revealing area.
เนี่ยครับยิงเช็ค
There they are.
มีหนึ่งตัวนะครับ
Take flight.
พอรู้ว่ามีหนึ่งตัวเนี่ยเราก็พยายามใช้โดรนเช็คต่อนะครับสวยครับ <laughs> โอ้โหมันหลบมุมไว้อยู่แล้วครับก็เลยไม่รู้ว่ามันมาเมื่อไหร่
Deploying drone.
Clone killed.
I am the hunter!
One enemy remaining.
I have the spike. Your wings.
ผมลืมอธิบายถึงอันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไร ulti เนาะเกมนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของ skill นะครับก็คือมีสาม skill แหละแล้วก็ skill สุดท้ายก็คือ ultimate หรือว่าท่าไม้ตายนี่นะครับก็จะคล้ายๆ .A อะไรอย่างนี้เนาะก็ skill ulti ของผมก็คือจะยิงทะลุกำแพงทะลุทุกอย่างได้หมดเลยแล้วก็จะทำ damage อ่าแรงประมาณหนึ่งนะครับใส่ศัตรูก็คือถ้าโดนสองนัดเนี่ยก็คือตายครับผม ulti เนาะถ้าโดนเต็มๆนะครับก็ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยกันนะครับก็คือกะจะมาสอนเล่นๆแบบสอนวิธีการเล่นขำๆเนาะเกมนี้มันก็ไม่ได้มีโหมด rank อะไรที่ต้องเครียดนะครับใครที่ชอบบูลลี่คนอื่นเนาะคนที่แบบเล่นไม่เก่งอ่ะถ้าคุณเก่งมากอ่ะคุณไปทำทีมแข่งครับไม่ต้องมานั่งด่าคนที่เล่นไม่เก่งหรอกเพราะเมื่อคุณกดโซโล่มาแล้วเนี่ยมันก็ย่อมเจอคนเก่งกับไม่เก่งหรือว่าก็ย่อมเจอคนที่มีเล่นพลาดบ้างอะไรบ้างหรือว่าทั้งชีวิตคุณไม่เคยพลาดเลยหรือเปล่านะครับขอฝากไว้อย่าไปบูลลี่คนอื่นเวลาเขาพลาดหรือว่าเขาเล่นไม่เก่งนะครับผมก็ขอจบการสอนเล่น Sova เพียงเท่านี้นะครับกลายเป็นคลิปเครียดซะงั้นกู <laughs> โอเคไปละเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าบ๊ายบาย
Ryan Little.